มีสัตว์เลี้ยงอันไหนที่อยู่ในดวงใจของทุกคนบ้างไหมครับสำหรับผมแล้วเนี่ยมีอยู่ 5 อันดับนะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของผมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรียกได้เลยว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะการันตีเลยว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่โกง แล้วก็ดีที่สุดณตอนนี้นะครับเริ่มจากที่ตัวแรกละกันนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าการจัดอันดับในครั้งนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับก็ถ้าใครมีความคิดเห็นที่ต่างไปจากนี้ก็สามารถมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็รบกวนคอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะครับฉะนั้น ข้อมูลต่อจากนี้จะเป็นการทบทวนนะครับเผื่อผู้เล่นใหม่เข้ามาดูในคลิปนี้ แล้วอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถมาดูได้มาที่ตัวแรกนะครับก็คือเจ้า Queen Bee นั่นเองนะครับนี่เลยตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ <laughs> มีมงกุฎด้วยก็คือไอ้เจ้า Queen Bee เนี่ยจะมีอยู่2 passive นั่นเองนะครับ passive แรกก็เหมือนจะเป็นคล้ายๆกับพวกผึ้งปกติเลยเนาะทุกๆ 25 นาทีนะครับจะสุ่มผลไม้ในสวนนะครับให้ติดสถานะ pollinate ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะฟาร์มในส่วนของสถานะผสมเกสรนั่นเองนะครับเพื่อจะรับเจ้าน้ำผึ้งตรงนู้นนะครับโอเคส่วน passive ที่2นะครับก็ค่อนข้างที่จะโกงเลยทีเดียวนั่นก็คือการรี cooldown ความสามารถของสัตว์เลี้ยงในสวนนะครับทุกๆ 30 นาทีโอเคก็ ถ้าจะให้พูดเนี่ยก็คือสมมุติว่ามีเจ้าแรดคูนอยู่ในสวนของเราก็เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างโกงเลยทีเดียวนะครับก็ครั้งหนึ่งเนี่ยจะสามารถขโมยได้2รอบเลย และตัวต่อไปครับนั่นก็คือเจ้าแมงปอน้อยของเรานั่นเอง <laughs> เจ้าแมงปอน้อยแมงปอเล็กของเรานั่นเองนะครับความสามารถอย่างที่รู้ๆกันทุกๆ5นาทีอันที่จริงมันเป็น4นาที45วินาทีแต่ขอตีเป็น5นาทีเลยแล้วกันเนาะทุกๆ5นาทีนะครับเจ้าแมงปอเนี่ยจะสุ่มผลในสวนของเราเนี่ยให้เป็นทองนั่นเอง ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆทองเนี่ยเหมือนถ้าผมจะไม่ผิดนะ เหมือนมันจะคูณ50ต่อไปครับผมก็คือเจ้า Raccoon นั่นเองครับซึ่งเจ้า Raccoon เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็น Raccoon แบบไหนก็คือเป็น Raccoon ที่แบบว่าสามารถคัดลอกผลของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามสิของสวนอื่นได้นะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยทีเดียวซึ่งไอ้เจ้า Raccoon เนี่ยมันก็อัปเดตมาตั้งนานแล้วแต่ยังไงก็น่าจะยังติดอยู่ในอันดับ สัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดในใจของหลายๆคนด้วยนะครับต่อไปอันดับที่4ครับนั่นก็คือไอ้เจ้าตุ่นนั่นเองนะ <laughs> หลายคนสงสัยว่าเอ้ยพี่ตุ่นมันดียังไงก็อย่างที่รู้ๆครับสามารถขุดสปริงเกอร์มาให้เราได้เรื่อยๆเนาะความสามารถมันก็จะดังนี้นะครับเผื่อใครลืมทุกๆ80วิเนี่ยมันจะสุ่มขุดสปริงเกอร์มาให้เรา มันก็จะขุดสปริงเกอร์มาให้เราได้เรื่อยๆนะครับก็นั่นแหละครับผมก็เป็นอะไรที่ดีมากๆตัวสุดท้ายในคลิปนี้นะครับผมนั่นก็คือเจ้าผึ้งดิสโก้นั่นเองนะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าอีเวนต์ดิสโก้เนี่ยเป็นอีเวนต์ที่แบบว่ามาค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะ rare ในหมวดหมู่สถานะโหดๆนะครับก็ไอ้เจ้านี้เนี่ย ก็จะมีความสามารถดังนี้นะครับทุกๆ30นาทีจะมีโอกาส 12% ในการติดดิสโก้นะครับก็คือจะเป็นการสุ่มผลไม้นะครับอย่างที่ว่ามันแค่ 12% ไง <laughs> มันแค่ 12% ไงประเด็นก็เราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับไอ้ 12% นั่นน่ะมันจะได้ไหมก็คือ 30 นาทีนี้นะครับที่เราแบบว่าทำการ AFK เอาไว้นะครับก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าไอ้ 12% นั้นน่ะมันจะติดหรือเปล่า ว่ามันจะติดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ถ้าไม่ติดเนี่ย <laughs> ก็ดวงใครดวงมันอ่ะเอาจริงๆอ่ะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะหากใครมีแบบว่าสัตว์เลี้ยงที่ตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ ชื่นชอบในความสามารถอะไรก็ตามนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ นะครับผมก็มาถึงจุดนี้แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับชายผู้นี้ด้วยนะครับผมโอเคงั้นบ๊ายบายไอ้พวกเด็กน้อยทั้งหลายเอ๋ยบ๊ายบายจ้ะมา